สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นถัง ที่หมักเนเจอร์แคร์กับ EM สำเร็จแล้วนะคะไม่เนเจอร์แคร์ เนเจอร์แคร์นี่มีขายค่ะ EM ก็มีขาย ส่วนผสมก็จะมีกากน้ำตาลเนาะค่ะ เกลือ เนเจอร์แคร์ EM แล้วก็ปุ๋ย อันนี้หมักแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันเป็นค่ะ ก็เลยเปิดบ่ทันได้นะคะ เพราะว่าเขาให้ปิดสนิทให้ฮอด15มื้อก็มี นะคะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งต้นที่ เฮากรีด
เบิ่งแน่ก้อนยาง เบิ่งก้อนยาง
<laughs> โอ้สุดยอดเลย
มันก็แล้วยาง ยางไตนิ่ง ตัวนี้ยางไตนิ่งนี่ไม่ได้กรีดหลายปีแล้ว สีดอีเอสีดน้ำมักนี่เลยมากรีดลองเบิ่ง นั่นแหละนะ
พอฉีดได้จักรอบแล้ว
นี่ ท้ายรอบที่สองรอบที่สอง นี่ ก็เริ่มไหลเริ่มไหล
เห็นบ่ค่ะ แล้วก็ไหลดีนำนะ เออ ตายเนียงเลยแหละต้นนี้
ตัวนี้ใต้นิ่งกับทิมไว้อันนี้เว้นบ้านกรีดได้นี่
เป็นวันกรีดเนาะค่ะ
เอาเบิ่ง
ไม่ดีขนาด โอ้
ดีเลยดีเลย
ไม่ดี
โอ้คนนี้ก็จะไม่คุยกันได้ เรื่องนี้
มีต้นยางที่ตายนิ่งอีกบ่พอ
นะมันบ่นิ่งหรอกเนี่ยเบิ่งเนี่ยมันไหลเนี่ยมันสิออกข้าง
โอ้เบิ่งเบิ่ง อันนี้ที่ขายก็คือต้องใส่เบิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นใส่ พ่อกับแม่ใส่
อันนี้ก็ใต้หนึ่งกันนี่นี่ใต้หนึ่งกันนี่มันลองเบิ่งนี่นะนี่ไหลดีอยู่
ตายนี่
คิดว่ามันสิบ่ไหลมันบ่เคยไหลกันนะแต่ว่าไหล
ดีขนาดตายมา หลายปีอยู่เด้แต่ละต้นพ่อยางพ่อจักปีแล้วนี่
16 ปี
16 ปีพุ่นน่ะส่งลูกเรียนจนจบ
เบิ่งใบยางนี่มันขึ้น ใช่อยู่
นะคะ บ่ต้นทุนก็บ่หลายเนาะค่ะ ใส่นี่คุ้ม ดี ยางก็กรีดง่าย ยางตายนิ่งก็กรีดกลับมากรีดได้ ถืกใจอีพ่อเพิ่นหลาย <laughs>
ตัวนี้เกือบเต็มเลย โอ้ เกือบหล่นเกือบหล่น
เอ้า
มันเงียงอีกเกือบหล่น
<laughs> โอ้
โอ้โห นี่เปิดไปสองอันหล่น
<laughs>
เททอนกันได้หวานถ้าบ่ทอนบ่ได้ต้องเทออก
เออ มันจะเหี่ย
มันสิหล่น
มันสิหล่น
เททอนกัน คนละครึ่งคนละครึ่ง
แบบว่าต้อง
คันมาซาหล่นหล่นกระปุ
ออกดีแฮงเนาะ ไหลดีแฮง
ไหน กันอยู่แล้วเนาะ
<laughs>
เอาเบิ่งไป
ค่ะ จบการรีวิวค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่มาเบิ่งต้นยางที่ตายนิ่งนะคะ นี่บ่ได้กรีดมาจักปีแล้วพ่อ
บ่ได้กรีดมานี่บ่แม่น5-6 ปีแล้วบ่นี่ เพิ่งมากรีดลองเบิ่งใส่ น้ำหมักนี่ล่ะเลยมากรีดลองเบิ่งนะ
ใส่เบิ่งดู
นี่แหละจังซี่ล่ะมันก็
อันนี้มื้อนี้มื้อเดียวเด้อนี่
ไหลดี มันนี่ห้อยกรีดก็ห้อยก็ขายสองเทื่อ
นี่เมื่อวาน กับเมื่อก่อน
ขายสองเทื่อกรีด
ค่ะ เรื่องจริงบ่จกตา
ไหลดีอยู่
ตายนี่
คิดว่ามันสิฟื้นอยู่นะ แต่ว่าต้นอื่นต้นอื่นนั่นหลายอยู่ ปีหน้าจั่งสิลองเบิ่ง ปีนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน ลองเบิ่งแค่สองสามต้นนะ มันก็ไหลดีอยู่
ปีหน้ากับเดือนหน้านี่ล่ะค่ะสิใช้เพราะว่ามักไว้อยู่ <laughs>
<laughs>
เบิ่งใบยาง มันน่ะ
ยังก็พอใส่ได้อยู่งามหนาดีอยู่
แม่น บ่ต้องไปตัดไปโค่นถิ้มเนาะค่ะ เสียเวลาปลูกมาหลายปี
บ่ต้องใส่ยาใส่หยัง
บ่ต้องใช้ยาเร่ง มันทำลายแบบมันฝืนธรรมชาตินะคะ นี่ล่ะใช้จั่งซี้ล่ะ แล้วก็มันก็อีกอย่างมันก็ประหยัดนำเนาะค่ะ หมักแล้วเรียบร้อย เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ให้ชมสวนจนสุดตาเลย ใส่เบิด ขอบคุณค่ะ